ซื้อน้องตัวนี้เนาะ จกดินไปขาย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขสุขคน พาหนูน้อยมาหาน้องมื้อนี้ มาหลายมื้อแล้ว สิมานอนนำน้องบ่ซักอ้าวบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ ลาพักร้อนสองวัน บ่ล่ะจะสิพักร้อนสองวัน โอ้ โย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  <laughs> ไม่ใหญ่อันนี้ แม่ตาเหยียบลอยไปซะเด้ถือกระตาบักใหญ่ <coughs> เหยียบลอยเลยเราเห็นโอ้ยใส่หัวใจจวด ใส่จวดจ้า โย เด้นะนางรัดอยู่นะน้อย คอยว่าเลยนะ ยังบ่เห็น อ้าแต่หัวโห โอ้หน้าตีแม่เขิน เขินโหดโหดเพิ่นเหินร้อยเพิ่นเหินชอบมันเสียอะไร เอ้า <laughs> กลัวแล้วนะเขินเออเขินเอื้อย
อุ้ยลูกอ่ะบ่เห็นคนหล่อคนหล่อคนหล่อคนงามบ่เห็น
<coughs> เขินเอื้อยประเทศกะแม่
สบายดีบ่ลูกนะลูก
เนี่ย
เอามาหน่อยโพด อ้าพอได้คือได้จงไล่เห็นนะ
อ่าตัว เด้เด้เฮ้ยให้พอชิ้นใส่มึงดูนะ
นางป้า
เสือ
โอ้ยเรื่องเชื่อนี่ยังบ่ได้สอเด้
ฮะมอสิว่าพอชิ้นมอสิอันนั้น
ชิ้นมาบ่ชนดอก
เท่ไรพอชิ้นมันคนสูง
สิไปมองว่ามึง
แต่น้อยมันเขาเหียน
ไปกินนะ
ไปฮะ
เดี๋ยวนี้กำลังเอาขึ้นมานะซีนนะไปแล้ว เด็ดแล้วแหละ
แล้วก็มานี้
เออเขาก็ขึ้นมาบ่บ่พอนาทีนี่
ไป
ซื้อมาได้เลย
ซื้อมันใหญ่ ป้าจะซื้อคอยพระบุญอยู่
เที่ยว
เบิ่งว่าเมื่ออัน ขายต่อให้เคยหลาก่อนนะ
เอ้าก็เดี๋ยวจะมาให้คือดีใจเบิด
อ้าวเดี๋ยวเอามาให้
บ่บ่แพงร้อยห้าสิบบาทเลย พอใส่อยู่
บ่ได้พอชิ้นมันคนสูง อ่าใส่เข้าไปก็คือเฮ้ย
เฮ้ยแพ้เขาอยากขายให้ได้เลย
มาแล้วก็คืออะไร
นี่ไง
บ่ได้เอาแขนมันเข้า
แขนเขาได้ป่ะ
แค้นเขานี่
เออ
เกิบ เกิบ
อืม เออมาแค่มันต้องยวม อ่ะมันละงามแต่ได้ข้าวหิดกันใส่ตัวบ้านตัวเมือง
โอ้ย
จะได้ไง
หิดกะชิ้นบ่หิดมันเนาะ
อืม จ่ายพอชิ้นมันร้อยห้าสิบ
คือบ่
ใส่ครับรถใหญ่
ขับคอด้วยฮะ
ใครก็เอา
จับดู
โอ้
คักคักคัก
น่ะหักโลดเคยละวะ
เดี๋ยวให้หมอจ่าย
เมียจ่ายให้มาสั่นพี่น้องเอ้ย
ใส่มันกันเอาแล้ว ใส่ไปไป
นกคอยนะคอยปะเตี้ยเสือปะตัวใหญ่กว่าคนเดี๋ยวมันอุ้มยุ้มอยู่
มัน
เจ้าผู้สูงใครแน่มันคือเลยมันเข่า
ขนาดนี้ยังยังในนั่นพอดีเนาะ
พอดี
เดี๋ยวสิไปบ้านโพนบ่ลุง
แม่น ไปขอพรก่อนช่วงนี้วิวบ่ดีพี่น้องเอ้ย
โอ้โห บ่อยากเว้าเลย โอ้ยหมดคำที่เว้าเลยเด่น
ช่วงนี้ เป็นไห้เลยเนาะ
แม่ลุงโอ
ไป้
ยฝากเบิ่งฝากชมเด้
อนาคตพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ฝากเบิ่งฝากชมเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ ท่านผู้ชมที่ติดตามเนาะ จนบ่อยากฮอดหกพันกู
โดย แมนวิวบ่ฮอดพันหลายนะ
มันตกแห้งขนาดผัก
ตกต่ำแห้งพี่น้องเนาะ
ชมเด้อ
โดย
พันสองพันสามพันก็ยังใครแน่นอนเนาะ
<laughs> โดย
บ่เอาหลายนะสามพัน
แมนแมนแมน
ลงแต่ละคลิปได้สามพันสามพันสามพันนี่ก็โอ้มีกำลังใจแล้วอันนี้
โดย โอ้อันนี้บ่ละเปล่าคั่วแล้วเลยสินะ
เออห้องแรกแล้วก็ขึ้นมานี่ลุง
เออปาดโทจักพูดนะนะ
สิบห้า
ฮะ
พูดละห้าร้อย
พูดละสิบห้าเอ้ยพูดละห้าร้อยสิบห้าพูด
แม่
เจ็ดพันห้า
ปัญหา
อ๋อ
ของเฮาสองพูด
อืมอยู่พี่สองพูด
ปากเขาไปบ้างลูก
ไป เอวินว่าสิมานอนนำได้เนี่ย
โอ้โหไม่ออก
เออ จนมาหอดบัดน้อยแล้ว แม่เพิ่นฮักการแซดไปว่าเอาเก็บผักมาในเด้อร้อยว่าซั่น ใส่บาตรเขาก็ขึ้นเขาก็ได้ พระเพิ่นมาอะนะ เพิ่นมาบิณฑบาต
เออบิณฑบาตบ่ลูก
แม่นมาพระมาแต่น้องแดงบ่ อืมช่างบ่มาบ่มื้อนี้
มาแล้ว
มาแล้ว
เจ้าเฮ็ดอยู่นี่
เออ
เรียกลงเป็นเลย แนะนำเป็นที่เลย
คลองอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นคลองน้ำเสียทางนี้ อืม เอาเทมันสิไหลมาพี่เลยพี่น้องเนาะน้ำเสีย น้ำเสียน้ำบ่เสียมาพี่เบิด คลองน้ำ นี่กองทรายเพิ่น ห้ามกินยัง ห้ามกินยัง ไอ้ก่อนเอ้ย ก่อนน้อยคือได้เต้านมคักแท้น่ะ ฮะ เต้านมงามแท้ เฮ้ยส่งก็งามมาเลยเนาะ เพิ่นบ่ได้หึนจับอะไร ผมเพิ่นก็ยาวไว้
หัวกระเหม็นเหม็น
หัวกระเม็น
หัวสีดำ เหม็นนะ
<laughs> หัวภาษานะ วาม
อืมช้ากับอยากช้า
ผมภาษา โอ้ย
มัน
ผมภาษาหัวเหม็นแล้ว
ยังนะมันนะ ฮะมามานี่มานี่สิถามนี่ มานี่ไว้ ใช้ขนมสื่อว่านนี่นะ ไว้เอื้อยุ
มาปั่นเอื้อยมิ้นในที่ละ
ไปไปเอาขนมปะ เอาขนมมาอีร้อยน้ำไป
ใส่กระบูดอีไรพี่น้องเอ้ย
จะใส่เกลือบุญใส่เกลืออีปูกับบุใส่แล้วไป
อืม
ทิ้ง
เอา
มาเลยมาเลยมาเลยจะไปได้แล้วรถมาแล้วไหน
อูรถเหยียบเด้อ
อืม
เบิ่งขอเก็บให้เบิ่ง จึบ
รถเยี่ยมตรงนี้เด้อเอื้อย
แม่สิไปเที่ยวใช่แม่มื้อนี้แม่
อย่าอมเด้อเด้อ
ก็เดียวว่าสิไปเที่ยว คือมา ฮะ ขาน้อยว่าสิไปขอพรพระธาตุโพนก่อนนะ โดย <laughs> กินมาแล้วแม่เจ้านั้นมันสิช่วย
เออ
ป้าแม่ใหญ่ได้กล้วยบ่นี่นะ
ฮะ
นี่แม่ใหญ่ได้กล้วยมาบ่
บ่ กล้วยอยู่ตรงนี้
สบายดีแม่
เออสบายดีพี่น้องแม่ใหญ่สอนก็ลงมา
อ่า โดยสวัสดีค่ะ
ลูกว่าลงมากินข้าวห่วมผ้ามันนี้
โดย
แม่ใหญ่จะดีเพิ่นเลี้ยง
โอ้ซื้อซีนมาแม่
แม่นคือสิ่งก็มาเฮ็ดกินกดเดี๋ยวไป
ปาดเตา
มันก็ข้าวเดียว
อย่ามันช่วย
ช่วยที่ไปยังช่วยเติบก็ได้นะ
<laughs>
ช่วยสำนึกมันก็บ่ขาดเออ ช่วยกินข้าวอิ่มนี่พี่พยายกันไปมันจะ มามากินข้าวจะสอนเห็ดกินใช่ไหม
โดยโดยโดย
ช่วยมันก็จะไปยังได้ข้าจะเบิดมือมาเลย
โดยไม่ ฮะ
คือว่าตั้งไปสิน
ตั้งไปซื้อแล้ว
เออ
อย่างว่าไม่ให้กินอย่างไปเลย
ไม่คิดจะไปเออเขาว่าจะเสร็จลงไปยังเออมาไม่เขาว่าเห็ดกิน
พากันมัดยังไงนะ
ผมทำทาง
<laughs>
มึงมึงมึงให้อีร้อยมึง เด้อแม่พอเราเนาะ
ฮาม
เฮ้ยเหยียบไปจับ
<laughs>
อุ้ยงามมาเลย
<laughs> แก้วให้แก้วให้เพิ่นบ่มัก แก้วให้แก้วให้ฮะเขาสิไปยามใส่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ถือปืนบอกง่ายแท้นี่ โอ้สองบอกสามบอก สิไปยามใส่เนาะ มีงานอย่างเด้พี่น้องเอ้ย มัดผมให้แหละให้บ่มัก โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องไว้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องผมไปขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ สบายดี